ตั้งขบวนในการที่จะอัญเชิญ ที่ประชุมกันเมื่อคืนนี้กับโยมผู้ใหญ่แล้วก็หลวงพ่อเจ้าอาวาส ที่ศาลา ก็ได้ปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งขบวน ขบวนที่หนึ่งที่ จะเป็นขบวนก็เป็นขบวนรถนำขบวนก่อนอยู่ เป็นรถ คันที่หนึ่งส่วนคันที่สองเนี่ยจะเป็นรถคล้อง ในการที่จะตีบูชานะ การตีฆ้องก็เป็นการบูชาด้วยเสียง ตีระฆังก็ตามฆ้องก็ตามด้วยเสียงแต่บางที่ก็มีเป่าสังด้วย นะเป่าสังเพราะว่าในคราวที่พระพุทธเจ้าของเราเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็มีการแบบนี้บูชาแบบนี้นะเป่าสังมีการดีดพิณมีการประโคมดนตรี ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก แต่ว่าให้ใจน้อมไปเพื่อ อันบูชาสักการะ นั้นการตีฆ้องเนี่ยก็เป็นการบูชาด้วยเสียงให้รู้ว่า รถขบวนมาถึงตรงนี้แล้วแต่ก็ตี ไม่ใช่ตีรัวแบบมงมงมงนี่นะก็ตีมงไปเรื่อยๆอ่ะ พอใกล้จะทุนสุดเสียงก็ตีอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ ค่อยๆตีไป หลังจากนั้นก็จะเป็น โยมชุดขาว ประมาณ40ท่านนะ40ท่าน ก็โยมเขาก็หาไว้แล้วไม่รู้อาตมาก็ไม่รู้ว่าใครจะมอบงานนะเขาจะถือเป็นพวกขันเงินขันทองแล้วก็พานใส่ดอกไม้ แล้วก็โปรยบูชาแต่ว่าเวลายืนเนี่ยเขาจะยืนแบบ บริเวณเส้นขาว ของทางนะเพราะว่ารถพระธาตุเนี่ย กับขบวนพระสงฆ์จะอยู่ตรงกลาง มันก็ว่าโปรยดอกไม้แล้วก็ให้พระเนี่ยกับรถพระธาตุนี่ก็เหยียบดอกไม้ไป ในลักษณะแบบนี้20ท่าน ไม่ใช่40นะข้างละ20 2แถว ข้างละ20อันนี้เป็นขบวนแม่ขาวสองข้างทาง ต่อจากนั้นก็จะเป็นขบวนพระ พระนี่จะถือธง ที่เป็นธงธรรมจักร ฉัพพรรณรังสีแล้วก็ ธงตุง ที่เตรียมเอาไว้นะ ก็บูชาด้วยธง อันนี้ก็เอาธงเป็นเครื่องบูชาพระพุทธเจ้า ต่อจากพระก็จะเป็น ขบวนรถพระธาตุมีอยู่คันหนึ่งนะเราจะได้อัญเชิญ พระธาตุไปประดิษฐานบนรถนะที่โยมได้ ประดับตกแต่งเอาไว้อย่างสวยงามนะดอกไม้ก็เป็นดอกไม้สดด้วยนะที่ประดับก็เป็นไปเพื่อการบูชาดอกไม้ทั้งหมดที่ ประดับก็เป็นไปเพื่อการบูชานั่นแหละ นะก็เป็นรถพระธาตุ ต่อจากรถพระธาตุนะก็จะเป็นขบวน นะญาติโยมบาสกบาสิกาที่เหลือกับนักเรียน นะก็จะมีธง นะอยู่ด้านหลังอีกแล้วก็มีธงที่เป็น ธงสายนะให้เราได้ถือ ธงสายนี่ก็เป็นไปเพื่อการบูชาแหละหลังจากที่เราแห่เสร็จแล้วก็เอามาผูกบริเวณต้นโพเพื่อบูชาสักการะ เป็นเครื่องบูชา แล้วก็จะมีในส่วนของดอกไม้ ดอกไม้ที่เตรียมไว้ใส่ถุงนะ ใส่ถุงพลาสติกเพราะถ้าหากว่าภาชนะเอาภาชนะทองภาชนะเงินที่มีสีอย่างนั้นก็คงไม่พอ นะเราก็โปรยบูชา หมดแล้วก็มาสวด มนต์ พุทธคุณธรรมคุณแล้วก็สังฆคุณแล้วก็จะมีการสวดรัตนสูตรสลับไปบ้าง บริเวณ บนรถในการ อัญเชิญพระธาตุนะก็จะมี นะหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะสองรูปนะทั้งวัดน่าจะเป็นทั้งวัดป่าวัดบ้านนะ ได้ขึ้นรถสองท่านเพราะว่ารถนี่สูงโยมนะเวลาที่ญาติโยมชาวบ้านก็จะนำเครื่องสักการะบูชา ไปบูชานะเป็นดอกไม้นะท่านก็จะมีภาชนะนะเป็นถาดเป็นอะไรในรับดอกไม้เครื่องบูชาแล้วก็วาง บริเวณบุษบกบริเวณเจดีย์ให้ได้บูชาถ้าว่าใครมีดอกไม้ที่เป็น ดอกไม้ที่ซัดบูชาได้ เป็นดอกดาวเรืองดอกมะลิหรืออะไรก็ตามนะกลีบดอกบัวเกสรดอกบัวดอกกุหลาบใช้ได้หมดนะโยม ก็ซัดบูชาได้เลย เป็นการซัดบูชา นะซึ่งการซัดบูชาเนี่ยก็มีตั้งแต่สมัยพุทธกาลและนายสุมนมาลกานั่นแหละเป็น บุคคลที่ บูชาในลักษณะแบบนี้ซัดดอกไม้บูชาพุทธเจ้าที่พระองค์เสด็จไปอยู่ก็ซัดบูชา สุดท้ายก็จะเป็นรถ นะเครื่องเสียงนะเพราะว่าเครื่องเสียงเนี่ยเป็นรถ ใหญ่พอสมควรถ้าจะเอาดำหน้านะก็บังหมดจะเอาอยู่กลางก็ไม่ได้อีก นะก็เลยอยู่ท้ายจะมีปัญหารถเครื่องเสียงนี่แหละโยมแต่ว่าในรถของเนี่ยก็จะมีเครื่องเสียงตัวเล็ก นะพอที่จะสวดได้ยินอยู่ให้ด้านหลังได้ยินแล้วก็มีการ สวดแล้วก็โปรยบูชา แต่คนที่ ถือพานบูชาเนี่ยค่อยๆโปรยนะโยมนะเพราะเนื่องจากว่า ระยะทางเนี่ยก็น่าจะ พอควรนะ ถ้ากำ หวานเนี่ยแป๊บเดียวละโยมนะ ดอกไม้เป็นรถ10 ล้อก็ไม่เหลือ นะ ก็ค่อยๆโปรยไปเรื่อยๆสวดไปเรื่อยเพราะหลายคนโยมเพราะหลายคนโปรยนิดโปรยหน่อยไปเรื่อยๆจนกะว่าให้มาถึงวัดเราเนี่ย แล้วก็ยังเหลือตอนที่รถพระธาตุจอดด้านตรงนี้ก็ได้เราก็จะบูชาอีกครั้งหนึ่งตอนมาถึงวัดก็ซัดบูชาไปในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็เป็นการตั้งขบวน การตั้งขบวนว่าตั้งยังไงก็ตั้งเริ่มตั้งแต่หน้าวัดเราแล้วก็ออกไปตอนเข้าจะเข้าฝั่งนี้นะ ส่วนที่พออัญเชิญมาเสร็จแล้วยัง เราอาจจะยังไม่ได้เชิญพระธาตุขึ้นบุษบกก็จอดให้โยมบูชาตรงลานตรงนี้แหละโยมเนี่ยลานหญ้าตรงนี้แหละเพราะว่า ตรงนั้นจะเป็นสถานที่สำหรับตั้งแถวตักบาตรด้วย หลังจากที่อัญเชิญเสร็จสรรพเรียบร้อยมาถึงวัด นะก็จะมีการฟังเทศน์ฟังธรรมซึ่งองค์ธรรมถึกที่จะกล่าวธรรมก็จะเป็นท่านอาจารย์ผันพระครูประหลัดสมโภชกวิสโรสถานที่คงจะเป็นตรงนี้เลยโยมเพราะเป็นกลางวันแดดจะร้อนนะ คงจะเป็นที่ประรำพิธีนี่แหละ หลังจากที่แสดงธรรมเสร็จสรรพเรียบร้อยเวลาโยมก็ไม่ต้องไปกังวลนะ เพราะว่าโยมหลังจากนั้นจะลาศีลแล้ว อาจจะเป็น 11 โมงหรืออาจจะเกินไปบ้างหรือ 10 โมงครึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เวลา ในการแสดงธรรมเพราะถ้าหากว่าเราใช้เวลาในการแห่ เยอะ นะก็จะมากระชั้นชิดกับเวลาตรงนี้แต่ว่าโยมก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าอะไร หลังจากพระเทศเสร็จ ก็ให้โยมได้ ลาศีลแต่ถ้าใครไม่ลาก็ไม่เป็นไรนะ ใครไม่ลาก็จะจัดอาหารให้พิเศษ ไม่ลาก็ไม่เป็นไร นะ แต่ว่าเวลานี้น่าจะพอนะน่าจะแต่บิณฑบาตน่าจะเลทมาเป็น 11 โมงแหละประมาณนี้แหละ ก็คงจะไม่สายจนเกินไปเดี๋ยวดูก่อนอาจจะ10ยังไม่ถึงนะเพราะว่าพระเนี่ย มีจำนวนไม่เยอะการพิจารณาใช้เวลาไม่นาน 11 โมงมาถือว่าฉันทันนะ สำหรับพระ อันนี้เป็นกิจกรรมในช่วงภาคเช้าหลังจากนั้นก็เสร็จกิจกรรมที่นี่ แต่ก็ปรึกษากับพระแล้วก็โยมว่าในช่วงบ่าย 4 โมงเนี่ยว่าจะไปสวดมนต์ บูชาต้นโพที่วัดป่า ประมาณบ่าย 4 โมงเย็นนะแล้วก็ บูชาสักการะ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็พระจะไปกิจนิมนต์ ไม่รู้ใครนิมนต์ไว้อาตมาก็ไม่รู้หรอก แต่ท่านก็แจ้งมาว่าจะไปสวดมนต์เย็นคือหลังจากที่เราบูชาที่วัดป่าเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ไปสวดมนต์ที่บ้านโยม ก็เลย ว่าประมาณสักบ่าย 4 โมงก็จะไปสวด พระปริตรสวดมนต์บูชาที่วัด ป่าก็เป็นต้นมะศรีมหาโพธิ์เหมือนกันซึ่งปลูก ก่อน วัดบ้าน แล้วก็มีการ ทำลานโพเสร็จสรรพเรียบร้อยก็มีการฉลองไปแล้วเจริญกุศลไปแล้ว ก็จะไปณสถานที่นั้นด้วย ก็ถือว่าเป็นเจดีย์อย่างหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ จะมีขึ้นในช่วง บัดนี้นะซึ่งก็เป็นวันสุดท้ายและก็วัน พิเศษ ของงานด้วย โยมมีอะไรสงสัยไหม ว่าฉันจะได้เป็นนางฟ้าหรือเปล่าโปรยดอกไม้เนี่ย แต่เอาคนแบบแหมแข็งแรงหน่อยนะโยมนะ ไม่ใช่ประคองแขนกันไปอย่างเงี้ย <laughs> พอดีเลยกว่าจะตลอดหมู่บ้านเนี่ยครึ่งวันก็ไม่รู้จะ ถ้าใครเดินไม่ได้ก็ขี่รถไปก็ได้โยม ก็จะมนต์พระไปทั้งหมดเนี่ยหลวงพ่อหลวงตาที่เดินไม่ได้ก็จะให้นั่งรถคล้องบ้างอะไรบ้างรถพระธาตุนั่ง นะญาติโยมก็นั่งรถไปได้หรือว่าญาติโยมจะไปดักให้ลูกหลานมารับแล้วไปดักคอยโปรยดอกไม้บูชาจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ อย่างนี้นะไม่ใช่ว่าต้องเดินตามทั้งหมดหรอกนะใครเดินไม่ไหวก็เอาเก้าอี้ไปตั้งแล้วก็เตรียมดอกไม้เตรียมอะไรไว้บูชา แล้วตอนที่ มีการอัญเชิญเนี่ยก็จะมีการ พรมน้ำพระปริตร รอบบริเวณหมู่บ้านของเราด้วยนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะโยมนะ พรมน้ำพระปริต ไปตามถนนหนทางตามหมู่บ้านนะเพื่อให้เป็น สิริมงคลแก่หมู่บ้านของเราด้วยในฐานะที่ว่ามีพระสงฆ์ หมู่ใหญ่ มาเจริญกุศล แล้วก็มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ นะมา แห่ เจริญกุศลรอบบริเวณหมู่บ้านนะของเรานะก็ถือว่าเป็น บุญ อย่างยิ่งนะสำหรับเราท่านทั้งหลาย จากนั้นวันนี้ในช่วงเช้าก็คงจะ ชี้แจงไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวคงจะประชาสัมพันธ์ให้เป็นระยะระยะละโยม นะประมาณ 7 โมงนะโยมนะ 7 โมงนี่เริ่มตั้งขบวนพอหลังจากที่เราเลิกไปแล้วก็ รับประทานข้าวต้มได้อารุณแล้วก็รับประทานข้าวต้มเสร็จแล้วก็เตรียมความพร้อม นะ เดี๋ยวกราบพระพร้อมกันเลยโยมกราบพระ ตอนนี้ก็จะ 6 โมงแล้ว ว่าอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ